เราจะต้องยันให้ให้มีข้อตกลงตรงนี้ให้ได้
คือ คือส่วนหนึ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยผมว่าทางทหารเองเนี่ยเราได้ยินการการพยายามจะยันด้วยข้อเท็จจริงเหล่านี้แต่ว่าท่าทีของรัฐบาลกลับ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่อาจารย์พยายามพูดคือดูรัฐบาลทำหลายๆอย่างอย่างที่ว่าที่อาจารย์บอกคือช้าครับแต่แต่ชัวร์นะครับอะไรเงี้ยหรืออะไรต่างๆที่จะขอเก็บรวบรวมข้อเท็จจริงก่อน อย่างวันนี้เองก็ได้ยินข่าวหลายหลายอย่างก็คือจะไปฟ้องแพ่งกับเขาแต่ถามว่าจะไปฟ้องที่ไหนก็ยังบอกว่าศึกษารายละเอียดอยู่ยังไม่รู้จะไปฟ้องที่ไหนมีคนแหย่ด้วยซ้ำว่าทำไมไม่ฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศก็ ก็ดูอึ้งๆดูบอกว่าไม่เกี่ยวกับกับศาลอาญาระหว่างประเทศแต่จะหาองค์กรที่ฟ้องแน่นอนแต่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรครับ
คุณพูดตรงนี้ผมขอกระแทกรัฐบาลนี้อย่างตรงๆได้ไหม ผมคิดว่ารัฐบาลนี้ปกติเนี่ยเก่งมากเลย ในเรื่องทำงานเชิงรุก
ครับ
และปกปิดนู่นปกปิดนี่ ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเก่งมาก ขนาดจะทำโป๊กเกอร์มีการแข่งขันโป๊กเกอร์ในประเทศ
กีฬาสาธิตนะอาจารย์
เออ
ครับ
ไปอ้างกีฬาสาธิตนู่นนี่นั่นอะไรร้อยแปด แล้วเพื่ออะไรเพื่อที่จะฝึกในเรื่องของการวางยุทธศาสตร์ฝึกการใช้ตรรกะนู่นนี่นั่นอ้างไปเรื่อยเปื่อยไปเลย และเงียบสนิท เสร็จแล้วภูมิธรรม ไปแก้กฎหมายประกาศออกมาจากประเภทกให้เป็นประเภทขอ
ครับ
อนุมัติทันทีวันรุ่งขึ้นมันแข่งขันโป๊กโป๊กโป๊กเกอร์เลย คุณคุณคิดว่า
เป็นการแข่งขันที่รวดเร็วมากอาจารย์เพราะอนุมัติสามสิบแต่สามสิบเอ็ดมีการแข่งขันแล้ว
เออ
อ่า
แล้วมันก็คือการพนันแต่ว่าที่อย่างเงี้ยแม่งเก่งจริงๆผมพูดตรงๆเลย
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นการพนันอาจารย์ถ้าถ้าฟังเขาดีๆเขาพยายามบอกว่าไม่ใช่การพนัน
เออ เอาละอันนี้อัน
แต่เป็นอะไรนะแต่เป็นทางแก้ปัญหาให้กับประเทศ
เออ <laughs> ที่อย่างเงี้ยมันเก่งมาก นี่พูดกับคุณตรงๆ แต่ที่
เออพออาจารย์พูดอย่างนี้เออถ้าถ้าใช้ logic หรือวิธีการแบบนี้ตอบโต้กับเขมรบ้างน่าจะโอเคนะ
ถูกต้อง มันทำไมไม่วางหมากกลแบบนี้ ไอ้นี่ทำให้ตรงนู้นไอ้นี่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะรับตรงนี้สรวงเทียนทองไปตกลงกับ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 ไอ้ไอ้ไอ้คนที่จะมาจัดโป๊กเกอร์ในประเทศไทยก่อนแล้วเงียบเงียบไว้ก่อนนะเออแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ไอ้ไอ้ภูมิธรรม
อืม ครับ
ไปแก้กฎหมายเซ็นพวกวันวันรุ่งขึ้นมึงทำเลย
เซ็นให้เลยอืม อย่างนี้มันยืนยันนะอาจารย์ว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราจริง
เนี่ย <laughs> ผมเชื่อว่าคนพวกนี้มีความสามารถ
ๆครับ
คนพวกนี้เก่งแต่โกง ถ้าพูดกันตรงๆ
อืม
ถ้าใช้ความเก่งที่ซื่อสัตย์เพื่อประเทศชาติ ผมคิดว่าไปได้
อืม
และไหนๆพูดก็ก็พูดต่อไปเสียเลย
ครับ
ผมคิดว่าเขาเก่งนะถ้าเขาจะต่อกรกับกัมพูชาจริงๆเนี่ยเขาเก่ง แต่มันยังยังมันกลัวกลัวมันเกรงเกรงมันมีอะไรหรือที่อยู่ข้างหลัง
อืมอืม
มีอะไรที่อยู่ใต้โต๊ะหรือ
ครับ
มีอะไรที่มึงกลัวกันนักหรือกับกัมพูชานั่นน่ะทั้งที่ ประเทศเราใหญ่กว่าเขาทั้งเยอะทั้งเศรษฐกิจทั้งจำนวนคนกัมพูชามีสิบกว่าล้านคนเรามีหกสิบห้าเจ็ดสิบล้านคน อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ดีขนาดทุกอย่างเราเราเราใหญ่กว่าเขาหมดแต่ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกลัวกลัวไปเรื่อยๆ
อืมถ้าเหมือนมวยนะเวลาเราดูมวยนะกำลังชกแล้วแล้วทางฝั่งเราเนี่ย กำลังได้ได้เปรียบเลยนะแต่ปรากฏว่าพี่เลี้ยงโยนผ้าขาว
อืม ใช่
คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะมันมันเอ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม พอเจอกัมพูชาทำไมมันหงอย เห็นภูมิธรรมไหมไปไปไปก็หงอยไม่กล้าพูดอะไรเลยพูดอะไรออกมา
อืม
ปล่อยให้นายกของกัมพูชาแยบแยบแยบว่าคนไทยตายเท่านั้นเท่านี้ เราไม่มีเลยในการที่จะแยบหรือที่จะพูด
เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่า พระเอกนางเอกของของคณะลิเกโรงเนี่ยมันโดนมัดมือมัดเท้าหรือกำลังจะถูกศาลตัดสินใช่ไหมอาจารย์แต่ขณะที่อีกโรงหนึ่งที่ประชันกันอยู่เนี่ยคณะลิเกโอ้โหกระทั่งอะไรนะในโรงก็ออกโรงเองฮุนเซนออกมาลำกระบี่อย่างสวยงามแต่ฝั่งนี้ นายโรงก็ดูจะอ้ำอึ้งหรือหลบไปหลังโรงด้วยซ้ำไม่กล้าที่จะออกมาประชันบทบาทกับอีกโรงหนึ่ง
มันไม่ใช่เป็นเพราะกำลังถูกมัดมือมัดเท้าด้วยศาลฎีกาหรือด้วยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่มันถูกมัดมือมัดเท้าด้วยผลประโยชน์ที่มีอยู่ในกัมพูชาใช่ไหม
อืม
ก็เลยกลัวนัก
โอ
สมเด็จฮุนเซนกลัวนัก
้
ท่านอยากจะได้อะไรบอกมา
อืม
ไอ้พวกพวกข้างในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นพวกตรงข้ามกับเรา คำว่าเราเนี่ยมันไม่มันบอกอะไรล่ะครับ และมันมีผลประโยชน์ไหม มีการลงทุนอะไรในในประเทศกัมพูชามากน้อยแค่ไหน
อืม
มันถึงอ้ำอึ้งมันถึงทำอะไรยากมากไอ้อีกฝ่ายนี้ก็รู้กูก็ขี่คอเล่นเลยถ้าอย่างนั้น